กลับมาแล้วนะครับกับแคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนจากธนาคารออมสิน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รายละเอียดแคมเปญจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนนะครับ เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัว จุดเด่นคือนะครับ ฝากเงินครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝาก แล้วก็ถอนเงินเท่าใดก็ได้นะครับ เมื่อถึงคราวที่พร้อมจะใช้เงินนะครับ คุณก็สามารถถอนเงินได้ง่ายๆนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะ เงื่อนไขการฝากนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับ เมื่อฝากครบ เจ็ด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่ผู้ฝากได้แจ้งไว้ สามารถใช้สมุดเงินฝากประเภทเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนเล่มเดิมมาฝากเพิ่มได้นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ต่อ ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก เลย เงื่อนไขการถอนถอนเงินครั้งละเท่าใดก็ได้ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ที่ธนาคารกำหนดไว้ณวันที่ถอน ภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ถ้าเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับกำหนดเอาไว้ การลงรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ คุณสมบัตินะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้ว หรือนิติบุคคลทุกประเภทนะครับ เอกสารก็เพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับ ส่วนนิติบุคคลก็ดูรายละเอียดนะ ก็เตรียมเอกสารนิติบุคคลมานะครับ หนังสือ เอ่อ หนังสือการเป็น บุค การเป็นนิติบุคคลนะครับ หนังสือจดทะเบียนบริษัทอะไรก็ว่าไปเตรียมพร้อมเอกสารให้พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆอย่างนี้ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามธนาคารออมสินนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 หรือ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ได้เลยนะ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท gsb ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆนะครับ มีมาไม่บ่อย เพราะฉะนั้นส่งท้ายปีนะครับ ก็สามารถที่จะไป เปิดบัญชีกันได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ